สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะสำหรับวันนี้เรามาพบกันเพื่อเขียนตามคำบอกค่ะสำหรับวันนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนยังเขียนไม่ทันนะคะสำหรับชุดที่หนึ่งถึงชุดที่หกนะคะนักเรียนไปดูย้อนหลังแล้วก็เขียนตามให้ทันเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนกันเดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับบัญชีคำในชุดนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่คำที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าค่ะ ชิวหา ชิวหา หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่คือชีวาลัยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ชุลมุน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ชุลีกร หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซอ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ซาบซึ้ง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ซื่อสัตย์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ญาติ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ดวงมาร หนึ่งร้อยหกสิบ ดอกพิกุลจะร่วง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ดับเบิลคลิก หนึ่งร้อยหกสิบสอง ดาวพระเคราะห์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ดิเรก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เดียรัจฉาน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ไดโนเสาร์ หนึ่งร้อยหกสิบหก ไดรเวอร์ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ต้นยาร่วง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตรวจตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตระ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตริตรอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตรีกูฏ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตลก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตวาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตะกละ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตะขิดตะขวงใจค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะสำหรับวันนี้เราจะเขียนกันในสมุดค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เขียนตามคำบอกครั้งที่เจ็ด แล้วก็เขียนหนึ่งถึงสิบเลยนะคะสำหรับคำที่หนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ ได้แก่คำว่าชีวาลัย ชีวาลัย คำที่สองคือ ชุลมุน ชุลมุน คำที่สาม ชุลีกร ชุลีกร คำที่สี่ ซาบซึ้ง ซาบซึ้ง คำที่ห้า ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ คำที่หก ดวงมาร ดวงมาร คำที่เจ็ด เดียรัจฉาน เดียรัจฉาน คำที่แปด ตรีกูฏ ตรีกูฏ คำที่เก้า ตะกละ ตะกละ และคำที่สิบก็คือ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ถ้านักเรียนเขียนครบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นักเรียนก็ตรวจเองนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์นะคะ คำที่หนึ่งก็คือชีวาลัย ชุลมุน ชุลีกร ซาบซึ้ง ซื่อสัตย์ ดวงมาร เดียรัจฉาน ตรีกูฏ ตะกละ แล้วก็ไดโนเสาร์ค่ะ นักเรียนได้จำนวนกี่คำนะคะ ไปเขียนสรุปคะแนนที่ด้านหลังด้วยนะคะ ส่วนคำที่ผิดก็แก้คำผิดให้เรียบร้อยค่ะ วันนี้สรุปคะแนนจะเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูอาร์มขอตัวลาไปก่อนนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ